แม่นายเจ้าคะ
ทำไมดูซีเรียสกันจัง
ไม่มีแม่หญิงคนใดอยากรู้เรื่องผู้ชายหรอกเจ้าค่ะ
ผู้หญิงก็ต้องรู้เรื่องผู้หญิงด้วยกันสิเจ้าคะ ทำกับข้าวงานครัวกลองมาลัยร้อยดอกไม้แล้วก็ปฏิบัติผู้ชายเจ้าค่ะ
แต่นั่นไม่ใช่วิถีของผู้หญิงยุคไอที you know
แย้ม ข้าว่าจะไปหาอะไรกินในครัว
เข้าไปด้วย
ไปเลยจะได้แอบดูต่อ
ว้ายไม่ได้นะเจ้าค่ะแม่นาย มันไม่งามเจ้าค่ะ
นะเจ้าคะอย่าไปเลยนะเจ้าคะ